ไปต่อกันที่จังหวัดเชียงรายค่ะที่จังหวัดเชียงรายนะคะก็ได้มีการมอบทุนพระราชทานเพื่อการศึกษาสงเคราะห์ให้กับนักเรียนทุนพระราชทานที่มีภูมิลำเนาอยู่ในพื้นที่จังหวัดเชียงรายค่ะ ที่ศาลากลางจังหวัดเชียงรายนะคะนายประจนปรัชกุลผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงรายค่ะในฐานะกรรมการมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ประจำจังหวัดเชียงรายเป็นประธานมอบทุนพระราชทานเพื่อการศึกษาสงเคราะห์มูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์ให้แก่เด็กนักเรียนทุนพระราชทานที่มีภูมิลำเนาอยู่ในจังหวัดเชียงรายและที่ศึกษาอยู่ในจังหวัดเชียงรายอีก แปดสิบเอ็ด คนเข้ารับกระเป๋าเป้จากพานเบื้องหน้าพระบรมฉายาลักษณ์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
โดยนักเรียนที่ได้รับทุนพระราชทานในครั้งนี้ส่วนหนึ่งเป็นผู้สูญเสียบิดาและผู้ปกครองที่เสียชีวิตจากเหตุอุทกภัยเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ และเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด จำนวน สอง คน และอีกจำนวน เจ็ดสิบเก้า คน เป็นนักเรียนที่มีผลการเรียนดีแต่มีฐานะยากจนขาดแคลนทุนการศึกษาและสามารถเข้าสอบเข้าศึกษาต่อในสถาบันการศึกษาของรัฐบาลอีกด้วยในการนี้ผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงรายได้ขอให้นักเรียนทุนพระราชทานทุกคนระลึกอยู่เสมอว่านักเรียนคือนักเรียนที่ได้รับทุนการศึกษาจากพระราชาจึงขอให้ทุกคนปฏิบัติตนอยู่ในกรอบการเป็นนักศึกษานักเรียนที่ดีตั้งใจศึกษาเล่าเรียนดูแลครอบครัวตนเองเป็นพลเมืองที่ดีของสังคมรวมถึงตอบแทนคุณแผ่นดินทุกครั้งเมื่อมีโอกาส
ค่ะแสดงความ